สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบค่ะ ครั้งที่แล้วการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกเนี่ยนะคะ ให้นักเรียนนำตัวที่เขาให้มาสองตัวนั้นน่ะมาลบกันได้เลยใช่ไหมคะ ทีนี้ในการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบเนี่ยค่ะ มันก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันแต่มันมันไม่เหมือนการบวกนะคะ นักเรียนต้องสังเกตดูดีๆนะ ถ้าเป็นการลบเราต้องสังเกตดูดีๆเลยนะคะ สังเกตดูดีๆเลย ดังนั้นวันนี้ตั้งใจฟังมันไม่ได้ง่ายเหมือนการลบ แต่มันก็ไม่ได้ยาก มันแตกต่างกันตรงไหนไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะอ่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะอ่ะมีอยู่ด้วยกันสองแบบเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือมีสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้ากับสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังนะคะ ถ้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้าง ข้างหน้าก่อนก็ได้อ่าถ้าข้างหน้าก่อน ลบ ตรงนี้ต้องเป็นลบนะคะอ่ะเอาง่ายๆก่อน เจ็ดเท่ากับห้า อ่า อะไรลบเจ็ดเท่ากับห้าค่ะ อ่ะแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะว่า อ่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการการลบเนี่ยค่ะ อะไรลบเจ็ดเท่ากับห้าไอตัวลบเนี่ยมันต้องทำไมคะ มันต้องมากไอตัวตั้งขอโทษค่ะ ตัวตั้งใช่ไหมสี่เหลี่ยมเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะในประโยคสัญลักษณ์นี้สี่เหลี่ยมเป็นตัวตั้งนะคะ สี่เหลี่ยมต้องมากกว่าตัวลบถูกไหมมันถึงจะลบกันได้ใช่ป่ะทีนี้หนูจะทำยังไงเอาเจ็ดไปทำอะไรกับห้าล่ะ อ่าอะไรลบเจ็ดมันถึงได้ห้านะ อ่าเลขอะไรคะ เฉลยคือ สิบสองนะคะสิบสองลบเจ็ดเท่ากับห้าจริงไหมจริงไหมอ่ะเอาเจ็ดไว้ที่ใจนับต่อไปได้สิบสองที่ห้านิ้วไหมเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเห็นไหมห้านิ้วนะคะสิบสองลบเจ็ดเท่ากับห้าทีนี้สิบสองมายังไงอ่ะ เราต้องหาวิธีทั่วๆไปเพื่อที่จะนำไปใช้กับโจทย์ได้ทุกข้อนะคะนักเรียนลองสังเกตซิว่าครั้งที่แล้วเนี่ยในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกเราเอาสองตัวที่เขาให้มาไปลบกันใช่ไหมทีนี้นักเรียนลองดูสิคะว่าเราเอาสองตัวที่เขาให้มาไปทำอะไรกันมันถึงได้สิบสองคะ ไปทำอะไร ลบกันหรือเปล่าเจ็ดลบห้าหรือเปล่าเจ็ดลบห้ามันได้สองแต่เราใส่สิบสองแสดงว่าไม่ใช่เอาไปลบกันและไม่ใช่ลบแล้วอ่ะเอาไปทำอะไรคะ เอาไป บวกกันเก่งมากอ่ะแสดงว่า ถ้าเป็นในลักษณะนี้ให้เอาสองตัวที่เขาให้มาไปบวกกันใช่ไหมคะอ่ะลองมาดูตัวอย่าง มันมีสองแบบเหมือนกันก็อ่ะสมมติอันนี้เป็นสิบห้าลบ อะไร ได้ห้า อ่าพอสี่เหลี่ยมไปอยู่ข้างหลังเป็นไงสิบห้าลบอะไรถึงจะได้ห้าคะ สิบห้าลบอะไร ลบ สิบใช่ไหมคะทีนี้เราก็ต้องหาในแบบทั่วไปหนูทำยังไงเอาสิบห้ากับห้าไปทำอะไรกันมันถึงได้สิบ บวกใช่ไหมสิบห้าบวกห้าป่ะ ไม่ใช่แสดงว่าหนูเอาไปทำอะไรคะ ลบกันใช่ไหมคะอ้าวแตกต่างแล้วนะแตกต่างนะ เอาใหม่นะตั้งสติดีๆนะคะ การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก ให้หนูเอาสองตัวเลขที่เขาให้มาไม่ว่าจะอยู่หน้าอยู่หลังอยู่อะไรก็ตาม เอาไปลบกันโดยเอาตัวตั้งเป็นตัวมากใช่ไหมคะแต่ในการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนี้ทำไม่เหมือนกันบวกนะคะมันมีทั้งบวกมีทั้งลบดังนั้นนักเรียนต้องสังเกตดูดีๆคุณครูจะสรุปให้ว่าในการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนี้นะคะถ้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าเห็นไหมสี่เหลี่ยมเป็นตัวตั้งนะคะสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าให้หนูเอาไปบวกแต่ถ้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังให้หนูเอาสองตัวที่เขาให้มาลบกันโอเคไหมมีแค่นี้เลยนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างที่ยากขึ้นนะคะมาดูตัวอย่างที่ยากขึ้น เพราะว่าเวลาเราเจอในโจทย์จริงๆมันไม่ได้ง่ายแบบนี้นะคะ อ่ะสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้า ลบกับ อะไรลบกับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แล้วเท่ากับ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ อ่าอะไรคะอ่ะทีนี้เมื่อกี้นี้คุณครูบอกว่าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าให้เอาไป บวกใช่ไหมคะหนูก็ต้องเอาสองตัวนี้ไปบวกกันใช่ไหมคะ อ่ะเอาไปบวกกันดังนั้นหนูจะได้ว่าสี่เหลี่ยมคะสี่เหลี่ยม โอ้ย สวยงามมาก สี่เหลี่ยมเป็นไงคะเท่ากับเอาสองตัวนี้ไปบวกกันนะทีนี้เวลาบวกเราก็ตั้งยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ เอาตัวไหนเป็นตัวตั้งก็ได้อ่าบวกกับ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ นะคะ ดังนั้นสี่เหลี่ยม เท่ากับเท่าไหร่อ่ะเราก็ไปคิดในกระดาษใช่ไหมคะบวกกัน อ่ะสามบวกศูนย์ได้สาม เก้าบวกสี่เป็นสิบสามใส่จุดเติมสาม หนึ่งจุดบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองใส่จุดเหลือสอง หนึ่งอ่าดังนั้นสี่เหลี่ยมคือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม นะคะ โอเคนะอ่ะดังนั้นเราก็ ตอบนะคะตอบตอบตอบคือ หนึ่งหมื่นเราก็เอาตัวนี้ไปแทนที่ในสี่เหลี่ยมนะคะคำตอบของเราไปแทนที่ในสี่เหลี่ยมนะ ลบกับเจ็ดหนึ่งเก้าสามถึงจะเท่ากับ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งข้ออ่ะมาดูข้อที่สองนะคะข้อที่สอง สี่เหลี่ยมไม่ได้อยู่ข้างหน้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังอ่ะเก้าหนึ่งหกสองลบกับอะไรถึงจะมีค่าเท่ากับ ห้าพันสองร้อยสามสิบ อ่า ง่ายๆเลยอ่ะเลขน้อยหน่อยอ่ะสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังเมื่อกี้นี้คุณครูบอกว่าถ้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังให้เอาสองตัวที่เขาให้มาไปทำอะไรกันจำได้ไหม ลบกันใช่ไหมคะดังนั้นหนูจะได้สี่เหลี่ยมนะคะเท่ากับเอาตัวมากเป็นตัวตั้งใช่ไหมเวลาลบต้องระวังนิดนึงนะคะ โอเคได้เป็นแบบนี้เนาะลบกันเราก็ สี่เหลี่ยมเท่ากับหนูก็ไปตั้งลบใช่ไหมคะ อ่า สองลบศูนย์เหลือสองหกลบสามเหลือ สามหนึ่งลบสองไม่ได้ใส่บาร์สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งเก้าลบห้าเหลือสี่คุณครูแปลงเลยนะได้สามสองเก้าสามนะคะเป็นคำตอบ เห็นไหม ตอบตอบ นะคะ ตอบเราก็เอาคำตอบตัวนี้ไปแทนในสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมคะก็จะได้ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ลบ สามพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เท่ากับ ห้าพันสองร้อย สามสิบ นะคะโอเค นี่นะคะเป็นแบบนี้นะมีสองแบบการลบมีสองแบบหนูดูว่าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าหรือสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังถ้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าให้เอาไปบวกนะคะสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าถ้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังให้เอาไปลบนะคะไปต่อไปอีกสักสองตัวอย่างให้ชื่นใจ ให้ครูมั่นใจหน่อยว่านักเรียนทำได้นะคะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ยไม่ไป ทำไมเธอไม่ไป อ่ะ ข้อที่สามนะคะ ลบกับอะไร ถึงเท่ากับ อ่า ทำไงสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังให้เอาไป ทำอะไรคะสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังให้เอาไป ลบใช่ป่ะจำได้ยังจำได้ไหมสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังเราต้องเอาเลขที่เขาให้มาไปลบกันนะคะ อ่า ลบสองหนึ่งสองสามนะคะดังนั้นสี่เหลี่ยมก็จะเท่ากับเราก็ไปตั้งลบในเศษกระดาษใช่ไหมคะ อ้าวศูนย์ศูนย์ศูนย์เหลือสองตอบสี่เหลี่ยมคือ สองพันตอบตอบนะคะเวลานักเรียนตอบนักเรียนก็เอาคำตอบตัว นี้ไปแทนที่สี่เหลี่ยมหนูก็จะได้ สี่หนึ่งสองสามลบสองพันใช่ไหมคะมีค่าเท่ากับสองหนึ่งสองสามนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ อะไรลบ อ่ะ ทำไมชอบเลขหนึ่งสองสามอ่ะสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าเอาไปทำอะไรสองตัวนี้ไปบวกนะคะก็จะได้เป็น อ่าสี่เหลี่ยมนะคะเท่ากับ สามหนึ่งเก้าสามบวกเจ็ดหนึ่งสองสามนะคะบวกกันอ่ะสี่เหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับเราก็บวกกันนะสามหนึ่งเก้าสามบวกในเศษกระดาษนะคะ สามบวกสามเป็นหกใส่จุดเหลือหนึ่งหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามใส่จุดเหลือศูนย์ใส่หนึ่งนะคะได้หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหก นะคะ โอเคนะอ่ะต่อไปก็เขียนตอบนะคะเอาตัวนี้ไปแทนในสี่เหลี่ยมนี้หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหกลบสามหนึ่งเก้าสามเท่ากับเจ็ดหนึ่งสองสาม โอเคไหมคะ โอเคนะอ่ะทีนี้จะเห็นได้ว่าการหาตัวไม่ทราบค่ามีสองแบบคือในประโยคสัญลักษณ์การบวกกับประโยคสัญลักษณ์การลบแล้วรวมรวมแล้วมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่แบบบวกมีสองแบบ ลบมีสองแบบใช่ไหมคะบวกก็มีสี่เหลี่ยมอยู่หน้ากับสี่เหลี่ยมอยู่หลังแต่ว่าบวกเนี่ยให้เอาสองตัวที่เขาให้มาลบกันไปเลยแต่ถ้าเป็นการลบให้นักเรียนดูว่าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าหรือสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังถ้าการลบสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าให้เอาสองตัวที่เขาให้มาบวกกันและถ้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังให้เอาสองตัวหน้าสองตัวที่เขาให้มาไปลบกันนะคะจะสังเกตได้ว่าในการหาตัวไม่ทราบค่ามันจะมีการบวกแค่กรณีเดียวคือการลบและสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าที่เหลือลบหมดนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเขียนตัวอย่างให้นักเรียนเข้าใจอีกสักหนึ่งรอบแบบรวมกันอ่า แบบนี้นะคะบวกห้าเท่ากับ เจ็ด อ่าแปดบวกอะไรเท่ากับสิบนะคะ อะไรลบสี่เท่ากับ สอง อ่าเก้าลบอะไรเท่ากับสามเห็นไหมคะจริงๆแล้วหลักการของมันนะคะโดยทั่วไปแล้วนะคะมันจะมีเพียงแค่ สี่แบบนี้เท่านั้นนะคะถ้าเป็นการบวกนักเรียนก็แค่เอาสองอันนี้ที่เขาให้มาไปลบกันคือเจ็ดลบห้าก็เหลือสองแสดงว่าในสี่เหลี่ยมนี้คือสองเห็นไหมบวกก็เอาสองตัวนี้ไปลบกันสิบลบแปดก็เหลือสองก็คือเอาไปลบกันนะคะทีนี้มันมีแค่กรณีเดียวนี้เท่านั้นที่เอาไปบวกกันก็คือหนูจะได้ตรงนี้เป็นหกใช่ไหม สี่ลบสองถึงจะเป็นหกแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ให้เอาไปลบกันเหมือนเดิมเห็นไหมอันนี้ก็ลบอันนี้ก็ลบนี้ก็ลบมีบวกแค่กรณีเดียวคือกรณีนี้นะคะกรณีนี้กรณีเดียวเท่านั้นที่เอาไป บวกนะคะ โอ้ดูยุ่งเหยิงเนาะอ่ะเดี๋ยว อีกสักหนึ่งครั้งอ่ะเดี๋ยวครูจะถามนักเรียนนะให้นักเรียนตอบนะคะว่าข้อนี้เอาไปบวกหรือไปลบอ่าข้อที่หนึ่ง ข้อนี้เอาไปบวกหรือไปลบเอาเจ็ดกับสี่ไปบวกหรือไปลบกัน เอาเจ็ดกับสี่ไปบวกหรือไปลบกันคะ บวกนะคะอันนี้ให้ตอบเล่นๆนะ อ่ะ ข้อนี้ เอาห้ากับสิบไปทำอะไรกัน ไปลบนะคะถ้าเจอบวกแบบนี้ลบทันทีนะไม่ต้องคิดมากนะคะ ข้อสาม เอาเก้ากับสี่ไปทำอะไรกัน เอาเก้ากับสี่ไป ลบกันนะคะเออเก่งมากอ่ะข้อสี่ เอาไปทำอะไรกันเห็นไหมเจออะไรเจอบวกเอาไปลบแน่นอนเอาแปดกับสิบไปลบแน่นอนเป็นอันอันใดละนี่ คืออะไร เอาหายหมด <laughs> อันนี้สี่เหลี่ยมอันนี้ อันนี้บวกใช่ไหมคะโอเคอันก็คือเอาของตัวนี้ไปลบกันนะคะมีแค่กรณีเดียวคือกรณีนี้เท่านั้นนะที่เอาไปบวกเห็นไหมคะกรณีอื่นลบหมดเลยนะคะฝากนะอ่ะทีนี้การบ้านของเรานี่การบ้านครั้งที่สิบสี่แล้วนะคะการหาตัว ไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะวันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะหน้าที่หกสิบแปดนะเหมือนเดิมนะคะทำใน สมุดนะคะวันนี้มีทั้งหมดแปดข้อนะคะวิธีการทำก็ทำเหมือนที่ครูทำให้ดูที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้เลยนะคะครั้งหน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ